ช่องรีวิวไทยแลนด์สวัสดีครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมได้มาอัดคลิปลงช่อง YouTube รีวิวไทยแลนด์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ลุงป้าน้าอายปู่ย่าตายายนะครับหลานเหลนหลนนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนำเสนอคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับของฝากจากพี่ชายคนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นฝาครอบโดรน fimi X8 SE 2020 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะดูข้างในกันว่า เป็นยังไงนะครับ จะสวยงามจะใช้งานกับ ตัวกล้องได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามา แกะดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ข้างในจะ สวยงามหรือจะใช้งานได้ จริงกับตัวกิมบอลหรือไม่นะครับ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยว ผมจะใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ได้หรือไม่นะครับ น่าจะใส่แบบนี้นะครับ ก็ ใส่ให้มันดัง แล้วก็มันก็จะล็อกนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โดรน fimi X8 นะครับ SE 2020 นะครับ สวยงามครับผม EP นี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามแล้วก็รับชม EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ